เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งไทยแลนด์ Thailand Fanclub ช่องที่จะมาพูดถึงวงการบันเทิงไทยสำหรับคนที่ติ่งไทย และชอบวงการบันเทิงไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเพลงใหม่ของวง 4EVE นะครับ ซึ่งทางค่ายก็ได้บอกว่า อัลบั้มใหม่ของ 4EVE ปีนี้ จะทยอยปล่อยให้ฟังทีละเพลงนับจากนี้ โดย 4EVE จะยังทำงานกับทีมโปรดิวเซอร์และทีมทำเพลงที่หลากหลายเช่นเคย อาทิเช่น Fucking Hero Your Boy TJ Podcast โดยวันที่ 16 จะปล่อยชื่อเพลง วันที่ 19 ถึง 22 จะปล่อยโปสเตอร์ของ member ทีละคน วันที่ 22 ปล่อยโปสเตอร์รวม member วันที่ 23 ถึง 24 ปล่อยซิงเกิล member Key Virtual วันที่ 25 เวลา 6 โมงเย็นปล่อย MV Teaser วันที่ 26 เวลา 6 โมงเย็นปล่อย Official Music Video และปล่อยเพลงในสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ และในวันนี้ทาง Official ของ 4EVE ก็ได้ปล่อยใบ้ชื่อเพลง โดยใบ้ว่าจะมีพยัญชนะ 9 ตัว และมีตัว E เป็นพยัญชนะตัวที่ 4 ชาว 4EVE ก็พากันเดาชื่อเพลงกันสนุกเลยครับ แต่แล้วสุดท้าย 4EVE ก็โดน Official แกล้งแล้วแหละครับ พอหลังจากนั้น Official ก็ได้โพสต์บอกว่า ประธานค่ายบอกว่ากลัวชื่อเพลงสั้นไป ต้องขออภัยมาณที่นี้ รักจริงนะไม่หลอก #4EVE จากโพสต์ที่แล้วใบ้ว่ามีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว มาโพสต์นี้กลายเป็นว่ามีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว สรุปคือสิ่งที่ 4EVE ใบ้ในโพสต์ที่แล้ว ไม่มีถูกเลยแน่นอน ทุกคนคิดว่าเพลงนี้จะชื่อเพลงอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ